อ่ะโยคนมันหลอกเลยอ่ะน้อง
อืม กูโดน
อันล่ะมาน้อง มาน้อง นี่พี่มีรถ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ออดี้นะ มา ไปจัดไป ออดี้ลูกรักพ่อ ดูเร็วโคตรๆเลย โอ้โห อ้าว อะไรนะ ดูนะ เดี๋ยวดูสไตล์การ drift ให้ดีนะ ป๊อป มา นี่ดูนะ โอ้ ดูการเข้าโค้ง นี่ ถ้าได้ยินเพลงอะไร อะไรแปลกๆ หรือว่าคุ้นๆนะ เออ ก็จะไม่ต้องตกใจนะทุกคน นี่เทศกาลกินเจ ก็ผมอยู่ภูเก็ตอ่ะน้อง ก็ได้ยินเพลง เอ่อ ประมาณนี้ตลอด มาดิน้อง drift ด้วย มาดิ drift โอ้ย บักอาวมาเหรอ
เออ
บักอาวมาวะ
งั้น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 
เนาะ เอาจัดความเร็วขนาดนี้ไม่เคยมีใครเทียบได้ ออกก่อน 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 เอ้ย เฮ้ย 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 หัวจุ่ม จุ่มดินเลย ดูดิมีรถอะไรขายมั่ง รถอะไรเนี่ย โอ้โห ราคาแพงจังวะ โตโยต้าซูเปอร์ ไม่ใช่หรือเปล่า ลืมดู พอเลย
อืม
โอ้
เฮ้ย เราซื้อได้นะ
โอ้ตายแล้วเป็นขี้โคลนโอ้ตายตายตาย
ฮะ ฟอร์มูล่าวันยังมา แม็กลาเรน ทีแม็กลาเรน ออกกันครับ อุ้ย เราเก็บตังค์ซื้อนี่ไหม ได้ กับตังค์ซื้อ เก็บตังค์ซื้อนี่แหละ
เฮ้ยขับรถบนน้ำได้เลยอะ
ไป เราขับมาไกลโคตรเลยนะ อุ้ย ดูเหิน โอ้โห ลายเหินไม่ธรรมดานะน้อง ดูพี่อะ ดอม ล่างสอง ดอมตัวอะไรสีฟ้า เฮ้ย พี่อะ ดอมเมลิกโทเลโต้เว้ย เออ ดูสไตล์การขับก่อน บอกแล้วไม่ซ้ำใคร ลอง ลิขสิทธิ์มาเลย หยอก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  ดู เออ ดู ดูสไตล์การแข่ง โอ้ย เห็นครับพี่ใจเย็น <coughs> พี่จอด คือ โอ้โหเฮ้ยพี่มาชนผมทำไมครับ รถทำไมรถเราดูกากกว่าเพื่อนเลยอะ แต่ละคนนี่ดูโห โคตรเท่อะ มีนเฮ้ยรถเรามีในตัดด้วยว่ะ
รถตกเต้าหู้มาแล้วจ้า
ฮะ
มาว่ะทุกคน การแข่งครั้งเนี้ย
ปูนปูนปูน
เราต้องชนะ โอ้โห มาปุ๊บก็อยู่ที่ห้าเลย เออ โอ้ย อะไรเนี่ย รถคว่ำ โอ้ย เฮ้ย รถคว่ำ รถคว่ำ ไอ้น้อง รถคว่ำ ไอ้น้อง มันหลอกเราปะเนี่ย เราได้ที่สี่เกม เกม เฮ้ย เกม เกม เฮ้ย เราได้ที่สี่ได้ไงวะ เรารถคว่ำนะเนี่ย ปึ๊บ โอ้ เนี่ย เนี่ย เรารถ เกมหลอกวะเนี่ย เกมหลอก มีปัญ ผมจะมีปัญญาขึ้นที่สี่ได้ไงอ่ะ โอ้ย อ่ะ โอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เราดิฟแล้ว นี่เราดิฟแล้วเนี่ย เออว่ะ ปึ๊บ เลี้ยวมาว่ะ โอ้ มามา เราได้มาแล้วสองมือเราแข่งจบ โอ้โหความเร็วความเร็วขึ้นสองร้อยว่ะเอาจัดออดี้คันนี้ไม่ธรรมดา ในตัดเต็มมาหน่อยเอา ขัดขวางขัดขวางขัดขวาง ขับรถถอยหลังอ่ะไอ้น้องขับพี่ขับรถถอยหลังไอ้น้อง ไปไปขับรถเล่นกันดีกว่า ชื่อ คนมันหล่อไอ้น้อง โอ้มาว่ะขึ้นเท่าไหร่แล้วโอ้ ทางตรงพี่รับรองเลยน้อง <coughs> ไม่ธรรมดา นี่พี่ไม่ธรรมดา อือฮึไม่ธรรมดาโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ขับรถขึ้นภูเขาโหดู เออดูรอดได้เสาไฟฟ้าแรงสูงด้วย ท้าทายกันจัดๆ แต่เรายังไม่เห็นบักอาวเลยเนี่ย บักอาวเป็นรถส่งเต้าหู้มันมันไปส่งเต้าหู้ที่ไหนแล้วเนี่ย
ขึ้นเขาดีกว่า
มา มาจัดเอาในตัดไปเลย เต็มเต็ม โคตรเท่เมื่อกี้ ตูม โอ้ โอ้โหอะไรเนี่ยอือ โหแทบมองไม่เห็นอ่ะอือโอ้โหแทบมองไม่เห็นอ่ะ
นุ่ม
<coughs> มา
อีกทั้งหมู่บ้านยังนำไปสู่นครสวรรค์ หลังหนึ่งล้านกับ แต่บ้านหลังนี้ กลับเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน บ้านของครอบครัวบุญทวี เป็นบ้านสองชั้นไม้ผสมปูน ตั้งอยู่กลางสวน นายประภาสเป็นหัวหน้าสถานีอนามัย คนในหมู่บ้านต่างรู้จักเขาในฐานะคนดี
มา
มีน้ำใจ มีภรรยาชื่อ
มาแข่งรถกัน
และลูกชายสามคน บ้านนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความภูมิใจของคนเป็นพ่อแม่ แต่ในสายตาของชายคนหนึ่ง บ้านหลังนั้นคือ ที่ซ่อนเงินล้าน ศักดิ์ปากยอ หรือชื่อจริง เรืองศักดิ์ทองกุล ชายวัยยี่สิบสองปี เขาได้ยินข่าวมาว่านายประภาสที่สถานีตำรวจได้เงินหนึ่งล้านบาท ข่าวนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไร
กลายเป็น คืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่
มันแต่งรถยังไงวะเนี่ย
เพียงม ห้า ชื่อสงกรานต์ถือปืนลูกซองและเชือกเดินหลังมืดเข้ามาที่บ้านบุญทวี เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเสียงประตูเคาะเบาๆ ชายสองคนก้าวเข้ามาพร้อมปืนในมือ เด็กๆที่ถูกองค์พร้อม ถูกล็อกคอ มัดมือมัดเท้า
อุ้ยรถชน
ชาย
ตุ้ม
เริ่มตั้งเขา
รถชนเลย
ในบ้านหลังนั้น พายุแห่งมืดกำลังจะเริ่มขึ้น เวลาประมาณสามทุ่ม นายประภาสภรรยาและลูกชายคนโตขับรถกลับไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
คนที่เสียง
เดี๋ยวคนผมไปอยู่นะเฮ้ยมันมาเองเฮ้ยมันขับเองว่ะ
เขาเค้นถามหาที่ซ่อนเงินล้าน แต่นางเจียมจิตปฏิเสธบอกว่าไม่มีเงินแบบนั้น คำตอบนั้น เหมือนจุดชนวนบางอย่างในใจศักดิ์ เขาเริ่มมีใช้กำลังและลากเธอเข้าไป เสียงร้องสุดท้ายของเธอ ดังขึ้นในความมืด ภรรยาหนุ่มภาพ ที่ภรรยา ที่อยู่ใต้โต ไม่มีของก้อนโต
อุ้ย เฮ้ยนาย
และเรื่องเก่าๆ
มันติดอะไรวะ
เริ่มร้อนรน
อยู่ข้างๆกันเลย
บ้าน
เฮ้ยรถจมรถรถไม่จมน้ำว่ะ
ปีจากพาภรรยาของหมอภาสก่อนเพื่อใช้ช่วยกันห่อหมกของของคนตายก็เพียงอย่างเดียว จากนั้นหมอเด็กสามคน ไปรอหมอประภาสและจะเริ่มฆ่าให้หมอประภาสยืนดูด้วย คนเล็กสุดก็ตื่นจากการตาย ให้หมอภาสบอกว่าเงินอยู่ที่ไหน พอไม่บอกมันก็หนีเด็กลงมา เด็กร้องไห้พอเสียชีวิต แต่มันไม่มีสินสอดลงมาอีกแล้ว แล้วก็
อ่า
หมอประภาสช็อกเสียสติที่เห็นลูกเมียตัวเองตาย จาก นั้นมันก็จับหมอประภาสขึ้นไปบันไดที่สูงสุดเอาไปถีบ พูดเสร็จก็ถีบลงมา ถีบครั้งแรกเชือกขาดหมอประภาสก็เดินหมุนวนอยู่ที่เดิมไม่หมุนไปไหน เพราะสติหลุดไปแล้ว มันเลยกลับมาถีบครั้งที่สองถีบลงมา รอบนี้เชือกไม่ขาด หมอประภาสก็กิ้งลงบันได ขาที่ห้อยแกว่งเบาๆใต้ตะลึงมองอยู่ที่น้ำตาไหล มาใช่ แม่เดินมาที่ห้องนอน เธอจึงตั้งใจจะให้ลูกของชายให้เดินออกไปที่ห้องลูก แต่พอยืนฝีเท้าละเอียดขึ้นบันได สิ่งที่เห็น ทำให้หัวใจของคนเป็นแม่
ปุ้ งขึ้นอย่างรวดเร็ว
โอ้ว่ายน้ำว่ะ
อุ้ยปีนป่าย
ร่างของหมอภาส
รถปีนป่าย
และลูกชายทั้งสาม
อือหือ
แขวนเรียงลงมาตามราวบันได เด็กชายกัมปนาทชัชวาล รานนท์ ทุกคนอยู่ในท่าที่เหมือนกันหมด ดวงตายังลืมค้าง เหมือนยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนบนห้องนอนพบว่าศพนั้นนอนคว่ำหน้าลงบนเตียง ศีรษะถูกฟาดกับหัวเตียง เชือกรัดคอจนสิ้นลมหายใจ
อืมเราจะมาซื้อรถคันไหนดีวะ
เธอนอนลงข้างหมอน เหมือนพยายามเฮือกขอชีวิต แม่บอกว่าทนดูไม่ได้ น้องสาวของหมอภาสเล่าน้ำเสียงสั่น ไม่กล้าหยิบรูปหลานขึ้นมาดูเลย ทุกครั้งที่เห็นภาพเด็กๆ เหมือนเห็นภาพวันนั้นกลับมาอีก เธอยังจำได้ดี ครั้งหนึ่งตอนเรืองศักดิ์ยังเด็ก พ่อของเขาป่วยเป็นมะเร็ง หมอภาสสงสาร เลยรับเด็กคนนั้นมาเลี้ยง ดูแลเหมือนลูก ให้ที่อยู่ ให้ข้าวกิน
จี ทีอาร์อาร์ สามสี่วะเนี่ย
ให้โอกาสที่ไม่มีใครให้
อาร์ สามสี่
แต่หลายปีต่อมา เด็กคนนั้นกลับมาพร้อมปืน พร้อมเชือก และรอยยิ้มเย็นชา เขาฆ่าผู้มีพระคุณ และฆ่าครอบครัวที่เคยเปิดบ้านให้เขาอยู่ด้วยสองมือของตัวเอง ใจดำมาก เธอพูดแผ่วๆ ก่อนน้ำตาจะไหลอีกครั้ง หมอภาสเคยเลี้ยงดูด้วยความเมตตา แต่เขากลับตอบแทนด้วยเลือดของทั้งบ้าน ภาพนั้นคือฝันร้ายที่ตำรวจยังจำได้ดี
จี ที อาร์ วะ
หลังฆ่าทั้งบ้าน
เอาจัด
ศักดิ์กับสงกรานต์ขนพระเครื่องใส่ถุง แล้วหายไปในความมืดของคืนฝนตก ข่าวแพร่ไปทั่วภาคใต้ภายในวันเดียว ชื่อศักดิ์ป่าระยองกลายเป็นดาวดังที่ใครก็ไม่อยากยุ่ง ตำรวจใช้กลยุทธ์ไม่ธรรมดา แทนที่จะตามหาคนร้ายโดยตรง พวกเขาโปรโมทพระเครื่องรุ่นวัดป่าขาดที่ถูกขโมย ให้เป็นของมีค่าที่นักสะสมต้องการ ไม่นาน ศักดิ์หลงกล เขานำพระไปขายต่อให้วัยรุ่นสองคน ร่องรอยนั้นนำตำรวจมาถึงตัวเขา พยานหลักฐานสำคัญใน
งั้นผมขอไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
หมอภาส และคำให้การของลุงอำ